ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับคิวในเกม Home Sweet Home Survive แล้วก็แน่นอนนะคะ เปิดตัวมาพร้อมกับน้องเบลขนาดนี้วันนี้คิวจะมาเล่นน้องเบลกันอีกรอบหนึ่งนะทุกคน แต่รอบนี้เนี่ยเราจะมาพร้อมกับ skin น้องเบลเอลลอยของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน เบลเองค่ะ ชุดนี้เบลเซ็กซี่หรือเปล่าคะ วันนี้เนี่ยเบลแต่งสวยจัดเต็มมาเพื่อโชว์ทุกคนเลยนะคะ
เบลจ๋าพักกินน้ำก่อนนะ เดี๋ยวพี่พูดแทนโอเคไหมจ๊ะ
ได้เลยค่ะพี่เด๋อ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะว่าน้องเบลเอลลอยเนี่ยจะเฟี้ยวขนาดไหนทุกคน let's go
เรานี่มันสวยจริงๆ
หลงตัวเองแล้วหนึ่ง ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ โหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map สุสานรถ เฮ้ย ปกติผีเขาเกิดตรงนี้เลยเหรอ เพิ่งเคยเล่นผีแล้วเจอด่านนี้นี่แหละ มิน่าล่ะวิ่งมาสวนเปิดประตูไม่เคยทันเลย พังไปก่อน แล้วก็ประตูตรงเนี้ยอย่าให้มันเล่น ไม่ต้องให้เขาเล่นให้ฉันเล่นคนเดียวพอ แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็ต่อไปที่ตัวยูเลยทุกคน เอ๊ะไม่มีใครวิ่งมาสวนเปิดประตูเลยอะแปลกจัง แต่ก็นะถือว่าเป็นเรื่องดีอ้าวรูตรงนี้พังไปก่อน เกะกะไม่ต้องเล่น แล้วก็ประตูตรงตัวยูด้วย เอาออกไป ตู้ตรงนี้ด้วย ไม่ต้องพัก stamina ไม่ต้องให้มาเล่นอะไรทั้งนั้นเพราะฉันพังหมดแล้ว รับเหมาพังตึก ติดต่อมาได้นะคะเบลบริษัทรับเหมาพังตึกเบอร์ 696969 นะคะ ถ้าโทรมาแล้วไม่ติดไม่ต้องตกใจนะคะ แสดงว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ คนตายเท่านั้นถึงจะโทรติดเด้อ ไม่ต้องมีให้เล่นหรอกตู้นะเอาออกไปให้หมดออกไปนี่แน่เรียบร้อย แล้วก็ประตูตรงนี้ โอเค มีคนวิ่งสวนมาแล้วอ้าวสวัสดีค่ะเจน ขอพังรูหน่อย พังรูตรงนี้หน่อยหนึ่งตามเจนก่อนนี่แหละ skin นางพยาบาลซะด้วยสวยมากเลยอะรสนิยมการแต่งตัวเหมือนคิวเลยอะแก ถ้าฉันเป็นเซอร์แล้วเล่นเจน ฉันก็คงจะแต่งประมาณนี้แหละ โอ้โห แม่งมี M150 ซะด้วยวิ่งไล่ยาวแล้วทีนี้ นอกจากเจนจะโดบแล้วเนี่ยเบลก็ยังติดในตัดเหมือนกันทุกคน กลับมาให้เบลตีเดี๋ยวนี้นะนางตัวดื้อจะหนีไปไหน เมื่อกี้เห็นนางหยิบของไปแวบนางหยิบอะไรไปวะ มองไม่ทันอะโอ้โห นั่นไงชัดเจนแม่งหยิบยา <laughs> เฮ้ยนางเจนฝากไว้ก่อนเถอะ เข้าท่อเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าฉันมี skill R ยังไงล่ะเอาล่ะ กด R หาผีเสื้ออะ What the fuck ทำไมมาโผล่ตรงนี้วะเนี่ย จะกดหาผีเสื้อกดมาเจอกระต่ายเฉย ถ้าไม่งงจะงงมากไหนๆก็มาแล้วกูก็เอาคนแถวนี้ก่อนเลยละกัน นี่พามานี่มา มาขอพี่ฟันสักทีนึง พี่เบลอย่าทำหนู พี่ก็ไม่ได้อยากมาตีเราก่อนนะแต่มันอามาลงแถวนี้พี่ก็ช่วยไม่ได้ เมื่อกี้ยูริอยู่ข้างล่างป่ะ โอ้โห ยังมีกระจิตกระใจสวดต่อ ฉันได้ยินนะหนำเมงมัวเลงหมี่เกี๊ยวหมี่เกี๊ยวหมี่เกี๊ยว3 ชิ้นเท่าไหร่อ้าวนั่นไงกูหน้าขาว จงเดินตามสัญชาตญาณ เดินตามเอาตามถูกด้วย <laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน หนูเดินตามเสียงวีวีมาค่ะพี่ งั้นก็พังตรงนี้ก่อน เมื่อกี้หนีขึ้นไปข้างบนกันสินะ อยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ่ยอ้าวหายไปไหนหมดแล้ววะ อ้าวทำเซอร์หายแม่งเอ้ยเผลอแป๊บเดียวแม่งวิ่งหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้แต่ว่าข้างล่างนี่มีตู้อยู่สินะเดี๋ยวขอพังจุดจูก่อน ตู้นี่ไม่ต้องใช้รูตรงนี้ก็ไม่ต้องเล่นโอเคเฟดหาเลยอยู่ไหนกันนะอ้าวอยู่ข้างบนนี้นี่เองสวัสดีค่ะน้องนิพา บอกว่าอย่ามายุ่งกับหนูยังไงแล้วทำไมต้องมาตามหนูด้วยอะวิ่งไม่เก็บ stamina เลยนะทีหลังเก็บด้วยพอผีเขา fade มาหาโอ้โหได้ M150 ชิบหายแต่อีแค่ M150 มันจะต่อเวลาชีวิตของเธอได้สักกี่น้ำนิพา ช่วยด้วยค่ะมีโรคจิตวิ่งตามหนู โอ้โหแต่งตัวจัดเต็มมาสวยขนาดนี้กล้าว่าพี่ว่าโรคจิตได้ยังไงนิพาเป็นเด็กดื้ออย่างนี้ต้องโดนตีสั่งสอนกันแตกออกไปแล้วหนึ่งตายแน่ตายไม่ต้องสืบไม่ต้องหันมาสวนให้เสียเวลาแป๊บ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 ตุยไปเลยเด็กนิสัยไม่ดี เอาล่ะใครจะเป็นศพรายต่อไปเจนนั่นไงผีเสื้ออยู่นี่นี่เองพลัดพรากกันไปตอนต้นเกมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะเจนเราอยากไปดูผีเสื้อที่ห้องเธอจังเลยอะจานมาฟาดใช่ไหมฉันมีเกราะนะ หยิบไม้มาเล่นฟาดเก่งจังเลยตี้นี้นี่ฮะ ใครก็ได้ตอนเนี้ยใครก็ได้ฉันเอาหมดอะเอายูริมาเอาไรเจนอะเดี๋ยวเอากดสวนได้ไงวะเนี่ยกดหันไปตีสวนตอนตันได้เฉยเลยงั้นเอาคนนี้ด้วยแล้วกันแจกแผลกันคนละทีสองที โครงการของเบลเองนะคะคนละครึ่งแผลอ้าวยูริคนนั้นน่ะหยิบวิญญาณของน้องนิพาไปทำไม เอาวิญญาณของเด็กดื้อคืนฉันเดี๋ยวนี้นะยูริ ไม่ต้องถ่ายกดเกราะทันจ้ะฉันก็เมนยูริเหมือนกันดูออกฮัลโหลทุบตู้ไปเลยไม่ต้องเล่นขอฟันอีกสักทีนึงเลิศวิญญาณของนิพาตอนนี้ใครจะหยิบไปก็ได้เลยค่ะฉันจะเอายูริคนนี้ต่อแล้วโอ้ยมันหันมาสวดอีกแล้วเนี่ยอะไรกันนะกันหนาตี้เนี้ยมันจะหวดผียับยับอย่างเดียวเลยเนี่ยอะไรกันวะเนี่ยอ้าวเข้าตู้แบบนี้งั้นก็พังตู้แล้วก็แทงไปก่อนเลยได้วิญญาณกระต่ายป่าเรียบร้อยก็เมนาไซเนยูริแล้วก็กดอาหาคนไม่สวยอ้าวยูริเจอกันพอดีเลยนะกำลังจะแอบจุ๊บมาชุบวิญญาณพอดีเลยนะยูริ จริงๆไม่ได้อยากเฝ้าวิญญาณน้องนิพามันอามาเจอพอดีอะแกเพราะฉะนั้นเจนฉันฝากเธอชุบวิญญาณคนที่เหลือด้วยนะฉันขอไล่ยูริต่อก่อน โดดเป้าโดดเป้าโอเคโดดเจอกันข้างล่าง เฮ้ยคนนี้เอา landing มาด้วยว่ะ ปิดประตูกันซีนซะด้วยทุบไปเลยไม่มีให้เล่นแล้วตรงนี้เนี่ยเฮ้ยเลิศมากเจนชุบวิญญาณเพื่อนให้แล้วเพราะงั้นตอนนี้ไล่ยูริรัวๆได้เลยจ้ายูริฮะมันจะหยิบไม่ไหวมาฟาดฉันแล้วฉันมีเกราะนะยูริ ตีนี้มันมาจากค่ายบางระจันหรือไงวะเนี่ยหวดอย่างเดียวเลยโอเคกดอาหาคนไม่สวยสวัสดีค่ะคนไม่สวยหน้าเมียนหมาโอ้โหว่ามาหาคนนี้ก็ยังมีไม้ไหวไอ้เซอร์ตี้นี้มันยังไงกันวะเนี่ยมันไปฉีด Botox มาโดนตีจนหน้าเบี้ยวหมดแล้วเนี่ยรับผิดชอบเลยยูริ โอ้ยแม่งเอาอีกแล้วเมื่อกี้เห็นนิพาวิ่งสวนไปแต่ไม่เอาเอายูริก่อนเอายูริก่อนเอาไม่โดนเมื่อกี้ทำไมมันไม่โดนเฮ้ยมีกล้องแล้วก็ฟันสวนไปเลยแล้วกันตอนหน้าขาวๆนี่แหละเดินตามสัญชาตญาณไปสัญชาตญาณกู <laughs> สัญชาตญาณกูเริ่มใช้การไม่ได้แล้ว หมดของที่จะเล่นแล้วใช่ไหมอย่าลืมมาชดใช้ค่า Botox บนหน้าฉันด้วยนะเรื่องของมึงสิอ่ะ โอเคตุยจริงไปแล้วหนึ่งแล้วก็คนที่เหลืออ้าวมาเจอยูริเบอร์2พอดีเลยแต่ว่าขอตีเจนก่อนได้ไหมเจนเอาอะไรเนี่ยกันแตกออกไปแล้วสวย นี่ถามจริงๆนะมันจะเอาไม้ไหวมาฟาดฉันทุกคนไม่ได้นะฮัลโหล อ้าวนิพาหวัดดีลูกไปแอบฮิวมาตอนไหนคะเนี่ยหนูวิ่งเล่นรอพี่เบลไปก่อนนะพี่เบลขอจัดการพี่ยูริก่อนนะคะลูกตอนนี้เบลคือเก็บบัตรซีกจนวิ่งติดเทอร์โบเวอร์โอ้ยเหมือนยูริยังเหลือ stamina อยู่นะเนี่ย โอ้โหมันโดบ M150 อีกแล้วไปเอามาจากไหนเยอะแยะ M150 เนี่ยฮะ มาให้แม่ฟาดซะดีๆไม่โดนข้างหน้ามีสายสิญจน์หรอกไม่ได้แดกหรอกกดเกาะได้โอ้ยมีแค่จะจ่อคอหอยอยู่แล้วเมื่อกี้ยังจะไม่โดนอีกยังจะไม่โดนอีกเหรอโดดลงไปตายปะน่ะโอเคยังไม่ตายดีมากเลยยูริเพราะถ้าจะตายฉันจะไม่ได้ re skill นั่นเจนโอ้โหกูว่าแล้วเชียวจะหันมาตีสวนแล้วนะแต่เมื่อกี้ตีไม่ทันเอ้ยถ่ายรูปจงเดินตามสัญชาตญาณไปนะน้องเบลสัญชาตญาณของฉันคือรถอีกแล้ว <laughs> เอ้ยอย่างน้อยก็ยังหันไปเจออยู่ยังไม่หลุดจากหน้าจอไอ้แล้วเมื่อกี้ใครเดินผ่านอ๋อเจนแล้วฉันจะวอกแวกทำไมก่อนเนี่ย ยังเหลือของเล่นอยู่ไหมจ๊ะยูริ stamina ใกล้หมดแล้วใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวไม้หวายอีกแล้วเหรอ <laughs> ตานี้มันโรงงานผลิตไม้หวายหรือไงมันเยอะจริงๆเลยให้ตายสิ โอเคคงได้เวลาของน้องนิพาแล้วลูกโอ้โหว้ามาหานิพาพอดีกำลังอยากเจอเลยเหมือนนิวรณ์เขารู้ใจว่าเราอยากได้ใครเป็นคนต่อไปอะว้ามาหาแล้วก็เจอเลยเดี๋ยวน้องนิพาไอ้ไม้ไหวอันนั้นน่ะคนที่หยิบล่าสุดนะเขาตายนะลูก มันคือโอ๊ยกดเกาะไม่ทันโอ๊ยกูก็กดเกาะช้าเกินแต่ว่าเราเนี่ยไม่มี stamina ดีแล้วใช่ไหมอุ้ยเมื่อกี้เกือบโดนเจน คิวกะให้เจนเหลือฮิตเดียวแล้วจะกลับไปตีตอนฆ่าน้องนิพาได้อะแกถ้าเมื่อกี้นางเดินมานะแตก บทของเล่นยังลูกนิพาลูก มีแค่ตู้ให้หนูเล่นนะลูกแถวนี้ไม่เล่นตู้หรอกไม่เล่นก็โดนไปก่อนเลยหนึ่งน้ำมนต์เนี่ยทำอะไรได้น้ำมนต์ของหนูจะทำอะไรพี่ได้ฮะน้องนิพาเอาพลาสเตอร์ไปกินอีกหนึ่งแผล เหลือ stamina พอกระโดดหรือเปล่าเหลือพอหรือเปล่าไม่น่าจะพอนะพี่ว่ากันก็ตายตรงนี้แหละอ้าวอีเป็นไรเนี่ยอีสิอีโอ้ อุ้ยตกใจนึกว่าจะกดอีไม่ติดซะแล้วเมื่อกี้เหมือน delay อะไรสักอย่างอะก็ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีจ้าเจนได้ข่าวว่าเหลือแค่ฮิตเดียวก็ตุยแล้วมาให้ฉันตีซะดีๆอย่าดื้อด้านไปเลยนะเธอไม่รอดหรอกเรียบร้อยป้าบป้าบป้าบแล้วก็นะเจนไหนๆก็ไหนๆแล้วบอกคนในตี้เธอมาชดใช้ค่าBotoxให้ฉันด้วย ถ้าไม่มาชดใช้นะฉันจะไม่ยอมให้วิญญาณของพวกเธอหลุดหนีออกจากนิวรณ์ได้เป็นอันขาดเรื่องของมึงสิอีเบล แล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจของเบลเรียบร้อยค่ะทุกคน แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการไล่ล่าผู้รอดชีวิตในนิวรณ์ของน้องเบลเอลลอยของเรา ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
ลาก่อนนะคะทุกคน